สวัสดีครับผม พี่เสือคอวัวชนนะครับ วันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบย่อๆ ของวัวคู่ 2 กิโล 2 ขีด ชนกันต่อเช้านะผมนะ ที่ท่ามิหรำมาฝาก คู่นี้น่าแลมากๆ นะผมนะ ใครเข้ากลุ่มเล่นวัวนะ เปิดสดให้ใส เปิดถี่เปิดไว บังได้ข้ามได้ ท่านแอดไอดีไลน์อยู่ในคลิป หรือว่ากดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกคอวัวชนได้เลยครับผม เดี๋ยวไปฟังประวัติการชนแบบย่อๆ ของทั้งสองตัวกันครับผม ตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะผมนะ ตัวนี้ชื่อว่าขาวแก้วเจ้าจอม หรือว่าจากัวร์นะครับ ตัวนี้ตัวดีตัวเหนียวนะผมนะ ตัวนี้เป็นทายาทของสองเมือง ชนะหนองบัวใหญ่มาหนึ่งหนนะผมนะ ตัวนี้ชนประเภทดันดุนรุนพา ถือเขาเหนียวแน่น ล็อกคอกอดคอแข็งแรงนะครับ โถข้างหนัก มีประโยชน์ มีน้ำใจ ครบเครื่องครบรสเลยครับผม กาใครเข้ากลุ่มเล่นวัวนะผมนะ เปิดสดให้ใส เปิดถี่เปิดไว บังได้ข้ามได้ ท่านแอดไอดีไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิป หรือว่ากดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกคอวัวชนได้เลยครับผม ในกลุ่มมีพากย์วัวหูให้ฟังฟรีนะครับ มีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนาม ไม่ต้องปล้ำไม่ต้องหาเราหาไม่นะ ผมบอกเลยว่ามีข้อมูลดีมีชัยไปหวาครึ่งนะผมนะ เข้าฟรีทุกคนนะครับ ใครเข้ากลุ่มเล่นวัว ท่านแอดไอดีไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิป หรือว่ากดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกคอวัวชนได้เลยครับผม เราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะผมนะ ตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะ ตัวนี้ชื่อว่าลังสาดเพชรแสงทอง หรือว่ากำไลขาวนะผมนะ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ตัวนี้ล่าสุดชนะมาจากสุโขทัยนะครับ ตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆ เย็นๆ คลาสสิก เลี้ยวมัดขวัดโถแข็งแรงนะผมนะ ก้าวปางคมหัวฝีมือ พาหัวพาตัวดี ห้าเหลี่ยมโถดี ม้วนโถฝีมือนะผมนะ โถข้างหนัก ประเภทท่าสวยไม่ธรรมดาเหมือนกันครับผมตัวนี้ กาฝากประชาสัมพันธ์นะผมนะ ใครเข้ากลุ่มเล่นวัวนะ เปิดสดให้ใส เปิดถี่เปิดไว บังได้ข้ามได้ ท่านแอดไอดีไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิป หรือว่ากดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกคอวัวชนได้เลยครับผม ในกลุ่มมีพากย์วัวหูให้ฟังฟรีนะครับ มีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนาม ไม่ต้องปล้ำไม่ต้องหาเราหาไม่นะ ผมบอกเลยว่ามีข้อมูลดีมีชัยไปหวาครึ่งนะผมนะ เข้าฟรีทุกคนนะครับ ใครเข้ากลุ่มเล่นวัว ท่านแอดไอดีไลน์ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิป หรือว่ากดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกคอวัวชนได้เลยครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม